รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอท ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ BMW สาม สามศูนย์ อี ค่ะ Plug-in Hybrid ค่ะ ใครที่บอกว่ายุคนี้น้ำมันแพงๆ ใช่ไหมคะ อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะนำเสนอคันนี้กันเลยค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญค่ะเลขไมล์นะคะ บอกเลยเพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองไมล์น้อยมากค่ะ ในรถปี สองพันสิบแปด นะคะ รถ สี่ ปีแล้วนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่าโล ได้ไปสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงแน่นอนค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ ยังไงตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยค่ะ สภาพรถสวยแบบไร้ที่ติจริงๆค่ะเพื่อนๆ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ทุกอย่างส่องสว่างครบสวยจบในคันนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้ามานะคะ ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ กระจังหน้านะคะ เอกลักษณ์ของ บี เอ็ม นะคะ เห็นชัดๆโดดเด่นเลยนะคะ โลโก้ใบพัดค่ะ มีครบนะคะ สภาพทุกอย่างสมบูรณ์มากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะ พยายามหาตำหนิ ถ้าเจอตำหนิตรงไหนจะแจ้งเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ กันชนหน้านะคะ ก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะ สีเต็มนะคะ คันนี้นะ ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยค่ะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยางนะ สองสองห้า สี่ห้า อาร์ หนึ่งแปด นะคะ ตัวแม็กเนี่ยแอบเห็นรอยถลอกนิดนึงนะคะ น่าจะเกิดจากที่ขูดกับฟุตบาทหรือขับรถขูดกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตรงนี้เดี๋ยวทางร้านนะคะดำเนินการเก็บรายละเอียดให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ กุญแจนะคะได้สองดอกเลยค่ะ ทั้งหลักและสำรองใช้งานได้เหมือนกันนะคะ คันนี้มีทั้งกุญแจสำรองและกุญแจหลักนะคะ มีครบเลยนะ ภายในคือว้าวแบบว้าวมากๆค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ตัวแผงข้างนะคะ เป็นหนังสีแดงหมดเลยนะ สภาพใหม่มากมากๆเลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ อาร์คเดิมนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะเพื่อนๆ ประตูบานต่อไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ สีแดงสวยมากนะคะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมเลยค่ะฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับเลยค่ะ รองรับน้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ใครที่หาอยู่บอกแล้วว่าคันนี้ได้เป็นไฮบริด plug-in นะคะ เป็นน้ำมันเบนซินด้วย ใช้ระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ การขับขี่ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ แล้วก็กล้องมองหลังค่ะ ได้ทั้งเสียงแล้วก็ภาพนะคะ ทุกอย่างคือครบหมดเลยนะ สามสามศูนย์ อี สีขาวสวยใสไร้ที่ตินะคะ ด้านท้ายนะกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถเก็บของเนี่ยคือสุดมืออ้อยเลยนะ สุดเอื้อมจริงๆนะคะ สามเหลี่ยมก็คือเอาไว้ตั้งในกรณีที่รถจอดเสียฉุกเฉินนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะเพื่อนๆชุดอุปกรณ์ชาร์จไฟนะคะ มีทุกอย่างรองรับในรถคันนี้เลยนะคะ มีครบเลยนะ ใครได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ สีเต็มเช่นกันค่ะ ด้านข้างทุกอย่างสีเต็มหมดเลยนะ รถสวยมากค่ะ มาต่อกันที่ประตูบานต่อไปกันเลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างค่ะนี่เลยโครงอุ้ยโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะ ไม่มีการทำสีกบทับนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะเพื่อนๆ ประตูบานสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลยแผงข้างสะอาดสะอาดเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ใครที่หาอยู่นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ช่องชาร์จไฟค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟบ้านนะคะ หรือจุดชาร์จตามสถานีชาร์จนะคะ ก็สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะคะ เป็นหัวแบบ เอ ซี นะคะ โอเค เราดูกันมาครบและสีเต็มทุกอย่างเลย ไม่มีตำหนิสีเลยค่ะ ที่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ เครื่องยนต์ของเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เบนซินค่ะ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าค่ะ ตัวไฮบริด plug-in นะคะ สภาพห้องเครื่องแน่น ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ คือวางตำแหน่งเครื่องมาแบบว่าแน่นมากนะคะ มองเข้าไปเนี่ยไม่มีการรั่วซึม ไม่มีการแบบว่าใช้งานมาที่หนักและโทรมเลย เพราะว่าไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตร ถือว่าน้อยมากๆจริงๆนะคะ บอดี้โครงสร้างนะคะน็อตเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมไฟหน้าเดิมน็อตทุกอย่างคือที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ทั้งคันคือเดิมหมดเลยนะคะ การันตีบอดี้เดิมคือสวยมากมากๆจริงๆค่ะ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงแล้วก็ไม่เจอตำหนิเลย มีแค่ล้ออย่างเดียวนะคะ ที่ต้องเก็บรอยถลอกที่ตัวล้อแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่แค่นั้นเองค่ะ โอเค เราดูภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยภายในกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถเลยค่ะ ภายในเป็นสีแดงแบบโอ้แดงสวยไม่ไหวอะสวยมาก สวยแบบดูดีดูหรู มันไม่ได้แดงแปดอะค่ะ มันออกแดงแบบแดงผู้ดีผู้ดีแดงเบอร์กันดีอะไรประมาณนั้นนะคะ สวยงามมากๆ ตัวเบาะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีตัวฐานรองขาตรงนี้ค่ะ เพื่อที่แบบว่าเวลาที่เรานั่งรถไกลๆหรือขับรถไกลๆอะค่ะ สามารถเลื่อนออกมานะคะ ให้รับกับต้นขาของเรา ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันนั่งสบายมากยิ่งขึ้น ลดอาการเมื่อยล้าได้ดีมากๆเลย สภาพเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีย่นฟองน้ำไม่มีการยุบตัวเลยค่ะเพื่อนๆ ใหม่มากมากมากจริงๆค่ะนะคะ โอเค เรามาต่อกันที่ตัวสภาพคอนโซลกันก็ใหม่เช่นกันนะคะ นี่เลยค่ะ ตัดกับโครเมียมสีเงิน เป็นเงินแบบออกกึ่งๆด้านๆนะคะ สวยงามมากๆเลย หน้าจอแสดงผลนะคะ ก็อย่างที่แจ้งเลยค่ะ กล้องมองหลังด้วยนะคะ วิทยุทุกอย่างนะคะ จะอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดฟังก์ชันนะคะ การดีไซน์ของ บี เอ็ม เนี่ยอ้อยว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์สามซีรีส์ห้านะคะ ไม่ได้ต่างกันเลยนะ ช่องแอร์แล้วก็ระบบวิทยุระบบแอร์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยทุกรุ่นนะคะ ใช้งานง่ายเรียบๆนะคะ ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรที่หวือหวานะคะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะที่วางแก้วสองตำแหน่งนะ เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีโหมดให้เลือกโหมด Eco โหมด Sport นะคะ Park Sensor คือตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะ มีให้ใช้ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มควบคุมตัวหน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ใช้งานตามนี้เลยค่ะ ตามฟังก์ชันตามรูปนี้ได้เลยนะ มาที่ด้านหน้าของอ้อยเลยพวงมาลัยจะแอบอ้วนๆนิดนึงนะจะรู้สึกว่าในความรู้สึกมันดูมันดูอ้วนไปนิดนึงเนาะสำหรับมือผู้หญิงก็รู้สึกว่ามันไม่ได้จับถนัดมือมากนะคะ อันนี้คือส่วนตัวนะ แต่ว่าคนอื่นไม่รู้นะคะ ฝั่งซ้ายตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุม cruise control ค่ะ เป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบวิทยุทั้งหมดเลยค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงบลูทูธนะคะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยนะ เกียร์คันนี้นะคะ มีเกียร์ paddle shift ด้วยนะคะ ให้กดเล่นได้เลยนะคะ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยกี่สนุกแน่นอนเนอะฝั่งซ้ายจะเป็นระบบไฟค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบปัดน้ำฝนนะคะ ครบหมดแล้ว ระบบสตาร์ทคันนี้นะคะ เป็นแบบ push start ค่ะ สามารถเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน ไมล์น้อยมาก ไมล์นะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร สองหมื่นสามพัน ค่ะ สภาพป้ายแดงเลยค่ะ เพื่อนๆ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ เรามากันที่ขวาสุดเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมเปิดไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอกนะ จะอยู่ด้านขวาตรงนี้ของไอ้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านขวานี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ กระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้หมดเลยนะคะ นั่งสบายครบมาก เดี๋ยวเราไปดูความสวยด้านหลังกัน หูสีเบาะแบบว่าด้านหลังก็สีเดียวกับด้านหน้านะคะ ตัวสภาพเบาะไม่มีรอยเหมือนกันค่ะ ใหม่มากเหมือนกันนะคะ มี ISOFIX ล็อกคาร์ซีทได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงกลางมีช่องแอร์นะคะสองช่อง มีที่ชาร์จไฟด้วยครบหมดเลย บอกเลยว่า happy แน่นอน ได้ทั้งประหยัดน้ำมัน สมรรถนะดีๆ เลขไมล์น้อยๆ body สวยๆ ขนาดนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูราคากับโปรโมชั่นด้านล่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้า สามสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้นะคะ เลขไมล์น้อยๆ แบบนี้นะคะ ราคาว้าวๆพิเศษแน่นอนค่ะ วันนี้เปิดราคาขายเพื่อนๆเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าว้าวมากๆ โปรโมชั่นพิเศษยังไม่หมดแค่นั้นค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ออกรถในเดือนนี้นะคะ ยังมีค่ะโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษค่ะ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญา ห้า ปีเลยค่ะ หรือใครค่ะที่อยากผ่อนได้นานๆนะคะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ แปดสิบสี่ เดือนกันเลยค่ะ การรับประกันตัวรถหลังการขายนะคะ รับประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะ สองหมื่น กิโลค่ะ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างนะคะ และที่สำคัญค่ะ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ มีถึงปี สองพันยี่สิบแปด ค่ะ การรับประกันยังเหลืออีกยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งซื้อไปนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ สามารถ service ศูนย์ BMW ต่อได้เลยนะคะ โอเค ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็ซื้อรถกับณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ เรามีบริการค่ะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วรีบโทรมาเลยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.